บ้านพักเมืองนอกแพทณปภาโทษตัวเองทำลูกชายจ่อเรียนซ้ำชั้น บ้านพักเมืองนอกแพทณปภาไม่เคยรู้เป็นลูกครึ่งปากีสถานจีน คุณแม่สุด strong แพทณปภาตันตระกูลหลังชีวิตของเธอผ่านเรื่องราวมรสุมมาอย่างหนัก และก็มีเรื่องราวหนึ่งที่เธอยังไม่ได้มาเปิดเผยให้สังคมได้รับรู้ คือหนึ่งแพทณปภานั้นเกิดวันที่ สี่ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี แพทมีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน เป็นนางเป็นลูกคนที่สาม นับถือศาสนาอิสลาม มีเชื้อสายไทย ปากีสถานจีไหเหลาสอง เข้าวงการแพทเริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่สมัยเรียนในชั้นมัธยมศึกษา ขณะมีอายุราวๆ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี ผลงานแพทได้เล่นละครเรื่องแรกก็คือลิขสิทธิ์หัวใจทางช่องสาม คู่กับปอทฤษฎี สาม เป็นญาติกับก๊อตจิรายุตันตระกูลที่เป็นนักแสดงด้วยกัน สี่ ความรักครอบครัวแพทณปภานั้นได้มีลูกและเลิกรากับอัครกิจ วรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่ง ห้า พ่อแม่ที่แท้จริงเมื่อแพทณปภาออกมาเปิดเผยความจริงว่าแม่ที่นอนป่วยเพราะอัลไซเมอร์นั้นไม่ใช่แม่ที่แท้จริง แต่ตนเป็นลูกของลูกชายคนโตของแม่ ชื่อพิเชษเชษฐาตันตระกูล ซึ่งเป็นคนที่แพทคิดมาตลอดว่าเป็นพี่ชาย ล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องการเรียนออนไลน์จะไม่ตอบโจทย์น้องเรซซิ่งลูกชายของนักแสดงและพิธีกรสาวอารมณ์ดี อย่างแพทณปภาตันตระกูลที่อาจจะต้องเรียนซ้ำชั้นอนุบาลสอง ซึ่งแพทเผยถึงเรื่องการเรื่องนี้ผ่านทางรายการตกมันบันเทิงผ่านช่อง ทางช่อง เอ็ม ซี โอ ที เอช ดี พร้อมบอกว่าครูว่าเฮียน้องเรซซี่มีโอกาสซ้ำชั้นค่ะ คือแพทไม่ได้มีเวลาออนไลน์กับลูกเราก็ปล่อยไป คือเราทำงานหนักสุดท้ายเราก็มาถามโรงเรียนว่าเมื่อไหร่จะเปิด เพราะแพทเห็นโรงเรียนอินเตอร์เขาเปิดกันหมดแล้ว ทั้งหมด หกสิบสาม โรงเรียนเหลือโรงเรียนลูก ครูบอกถึงจะเปิดแต่แจ้งคุณแม่ไว้ก่อนว่าเรสอาจต้องซ้ำอนุบาลสองนะคะ ครูบอกว่าน้องเรสนับหนึ่งถึงสิบยังจำตัวเลขไม่ได้ เช่นเราบอกเขาว่านี่เลขอะไร น้องเขาไม่สามารถมองแล้วบอกได้เลยว่า five เขาจะต้อง one two three four five ก่อน ซึ่งบอกเลยค่ะว่าเรามาวัดผลกันอีกทีนึงหกอาทิตย์ ถ้าเรสสามารถทำได้ครบถ้วนอย่างที่ครูให้การบ้านมาก็จะให้ผ่านอนุบาลสาม แต่ถ้าไม่ได้เปิดเทอมมกรานี้ก็เรียนอนุบาลสองต่อนะคะคุณแม่ถามว่าแม่ไม่ติดใช่ไหมคะ แม่ไม่รู้จะพูดอะไร น้ำตาไหลพรากอยู่ข้างใน แพทย์ก็อธิบาย แต่ครูเขาก็เข้าใจว่าออนไลน์มันไม่ตอบโจทย์สำหรับหลายๆครอบครัว เราก็พยายามเต็มที่ ค่าเทอมแพทย์ก็ต้องจ่ายซ้ำอีก คนอื่นจ่ายไปเพื่ออยู่อนุบาลสาม แต่เราจ่ายเพื่อซ้ำอนุบาลสองต่อ แพทย์ก็อธิบายกับครูว่าไม่ใช่แพทย์ปล่อยเซอร์ลูกนะ แพทย์พยายามสอนลูก แต่เราสอนเด็กไม่ได้ คือเราสอนลูกเราก็จะติกัน ถ้าเราไม่สอนเขาก็ไม่เอา ถ้าเราเปิดให้เขาดูออนไลน์อย่างเดียวโดยไม่มีเราประกบ เขาก็ไม่เอา แล้วเวลาเรียนของลูกตรงกับเวลาที่เราทำงานคือ แปดถึงสิบเอ็ด โมง แพทยังวิ่งสามงานอยู่เลย ลูกเราไม่ได้จริงๆ แต่ว่าเราทำใจเอาไว้แล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าเด็กอนุบาลจะมีซ้ำชั้น อันนี้พูดจริงๆ เราคิดว่าเดี๋ยวไปไล่ตามเอาตอนโรงเรียนเปิด ซึ่งมันกลายเป็นว่าเฮ้ย หรือว่าเราต้องจ้างเรียนพิเศษไปอีก แต่เข้าใจนะว่าแม่จ่ายเป็นก้อนไปแล้ว หลักแสน แต่ต้องมาจ้างสอนต่างหากอีกหรอ เพราะเราไม่มีเวลาที่จะทำตามตาราง แพทก็เพิ่งรู้ว่าก่อนเข้ารายการ นางช็อกอยู่กับเลขาว่าลูกฉันต้องซ้ำชั้น แล้ววิธีการน่ะ ยุค เก้าสิบ เราเรียนมาในเวอร์ชันหนึ่ง แต่เด็กสมัยนี้เรียนอีกเวอร์ชันหนึ่ง พอเราสอนเวอร์ชันเราก็ไม่ตอบโจทย์กันอีก